ภายหลังสิ้นสุดเสียงนกหวีดที่สนามลอนดอนสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายนที่ผ่านมา แฟนๆ ของเหล่าเดอะกันเนอร์ต่างต้องหมองหม่นปนน้ำตา แม้เพิ่งจะผ่านเทศกาลสงกรานต์มาก็ตาม เพราะว่าทีมรักของพวกเขาสะดุดเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกัน หลังจากสัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งเสมอกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์มาหมาดๆโดยเรื่องที่น่าเจ็บอกเจ็บใจของแฟนในปืนใหญ่ ก็คืออาร์เซนอลเป็นฝ่ายออกนำได้ 2 ประตูก่อนทั้ง 2 เกม แต่กลับจบเกมด้วยผลเสมอทั้ง 2 นัดเช่นกัน เรียกได้ว่านี่มันคือปรากฏการณ์เดจาวูชัดๆ โดยสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอาร์เซนอลบุกมานำ2-0 ตั้งแต่ 10 นาทีแรกจากกาเบรียลเชซุสนาทีที่ 7 และกัปตันทีมมาตินโอเดกานาทีที่ 10 ซึ่งถ้ามองจากตรงนี้ดูเหมือนว่านี่จะเป็นวันที่สดใสของเดอะกันเนอร์อย่างไรก็ตามมันกลับไม่ใช่อย่างที่พวกเขาคิดเพราะเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาได้ประตูตีไข่แตกจากจุดโทษของซาอิดเบลลามานาที 33 และท้ายที่สุดก็เป็นจาร์ลอดโบเวนที่วอลเล่ด้วยซ้ายตามตีเสมอให้เจ้าบ้านนาที 54 ก่อนจบเกมลอนดอนดาร์บี้ด้วยสกอร์2-2 โดยจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในเกมนี้ก็คือในช่วงเริ่มครึ่งหลังเมื่อมิเคอิลอันโตนิโอกองหน้าของเวสต์แฮมทำทีมเสียจุดโทษจากจังหวะการทำแฮนด์บอลอย่างไรก็ตามบุกโยซากาผู้สังหารจุดโทษเบอร์หนึ่งของอาร์เซนอลกลับยิงหลุดกรอบออกไปแบบไม่ได้ลุ้นทำให้ทีมไม่สามารถทิ้งห่างเวสต์แฮมเป็น3-1 ได้ก่อนที่หลังจากนั้นเพียง 2 นาทีทัพขุนค้อนจะตามตีเสมอได้สำเร็จถึงแม้จะไม่มีใครรู้ว่าหากซาก้ายิงจุดโทษลูกนั้นเข้าไปอาร์เซนอลจะเก็บ 3 คะแนนได้หรือไม่แต่เชื่อว่าจะทำให้พวกเขาลดแรงกดดันลดแรงฮึกเหิมของแข้งเวสต์แฮมและจะเล่นกันอย่างผ่อนคลายกันมากขึ้นแน่นอนแต่ในเมื่อสิ่งนั้นมันไม่เกิดขึ้นจึงทำให้แรงกดดันทั้งหมดมันเหวี่ยงกลับมาใส่พวกเขาในทันทีรวมถึงยังเป็นการไปเติมเชื้อไฟให้เวสต์แฮมที่ไม่ต่างจากคนตายและฟื้นกลับมามีความหวังอีกครั้งนอกจากนี้เองการขาดหายไปของโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแบ็กซ้ายตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บโคนขาหนีบก็ดูจะเป็นช่องโหว่ของอาร์เซนอลเพราะตัวสำรองอย่างคีแลนเทียนี่ก็ยังทดแทนการขาดหายไปของซินเชนโกได้ไม่ดีพอในการเล่นระบบ Invert Fullback เช่นเดียวกับล็อบโฮดิงที่ในวันนั้นรับมือกับอันโตนิโอได้ไม่ดีนักรวมถึงจังหวะการบิวอัพก็ดูจะช้าๆไปกว่าเพื่อนร่วมทีมและต้องยอมรับว่าเขายังไม่สามารถแทนที่ของวิลเลียมซาลิบาได้เลยขณะที่มิเกลอาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลก็แก้เกมได้น่าแปลกใจเพราะกาเบรียลเชซุสที่ดูจะโดดเด่นที่สุดในแผงเกมรุกกลับถูกถอดออกตั้งแต่นาทีที่ 67 กลับกันบุกโยซากาที่วันนี้ต้องยอมรับว่าไม่สามารถสร้างความอันตรายได้เท่าที่ควรรวมถึงยังเสียความมั่นใจจากการพลาดจุดโทษดันอยู่ในสนามครบ 90 นาทีเต็มจริงอยู่ที่ตัวทดแทนอย่างเลโดทอสซาถนัดในการเล่นฝั่งซ้ายและกองหน้ามากกว่าแต่อย่าลืมไปว่าตัวรุกชาวเบลเยียมก็เคยออกสตาร์ทในตำแหน่งปีกขวามาแล้วในเกมถล่มลีด4-1 ซึ่งในวันนั้นเขาทำได้1แอสซิสต์ผลเสมอในเกมกับเวสต์แฮมไม่ใช่เรื่องที่น่าพอใจแต่อย่างใดเพราะส่งผลให้สถานการณ์การลุ้นแชมป์ของอาร์เซนอลเริ่มน่าเป็นห่วงมากขึ้นเรื่อยๆเพราะพวกเขานำหน้าอันดับ2แมนเชสเตอร์ซิตี้เพียง4แต้มและแข่งมากกว่า1นัดแถมยังมีโปรแกรมที่ต้องดวลกันเองในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้เชื่อว่าลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าคงได้บทเรียนจากเกมนี้ไปเต็มๆหลังจากนี้กุนซือชาวสเปนก็คงจะต้องปลุกใจลูกทีมกันยกใหญ่และย้ำกับนักเตะว่าต้องเล่นทุกเกมที่เหลือให้เหมือนนัดชิงห้ามพลาดในลักษณะนี้เป็นอันขาดเพราะทีมที่กำลังหายใจรดต้นคอพวกเขาอยู่ในขณะนี้ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมที่มักไม่พลาดในการลุ้นแชมป์ช่วงโค้งสุดท้าย